รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทเมอริทพับลิซิตี้จำกัด ธนาคารออมสิน บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหมุนตามโลกวันนี้เราได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งจากท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์ ท่านอธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของยูโรโซนซึ่งมีผลต่อเอเชียอย่างไรนะครับสักครู่เรากลับมาติดตามเรื่องนี้ครับ เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพกันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณครับที่ร่วมรายการอาจารย์ครับเรื่องของยูโรโซนเนี่ยถ้าเราจะทำ benchmark ดีๆเนี่ยอย่างที่อาจารย์คุยไว้เนี่ยในกลุ่มประเทศในแถบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสเปนกรีซอิตาลีดูเหมือนจะย่ำแย่หมดเลยอาจารย์
อ๋อครับ
แต่ทำไมเยอรมันตอนนี้ ดูเหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวที่ยังยืนหยัดแข็งแกร่งในเรื่องของเศรษฐกิจครับ
อ๋อครับผมคิดว่ามีหลายสาเหตุนะประการแรกก็คือเยอรมันเองเนี่ย
ครับ
มีเศรษฐกิจที่อิงอยู่กับภาคเศรษฐกิจจริงเป็นหลัก
ก็คือ real sector economy
อ่าเรื่อง real sector นะฮะฉะนั้นก็จะมีความเข้มแข็งนะฮะ
อ่า ครับ
และข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าการที่เยอรมนีเองเนี่ยได้ได้มีการปฏิรูปปรับตัวเองมาตลอด
ครับ
ตัวอย่างเช่นตอนที่เริ่มใช้เงินยูโรใหม่ๆ
อืม
ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน เนี่ยยูโรเริ่มเกิดในช่วงนี้
ครับ ครับ
นะครับเยอรมนีเขาเลยใช้โอกาสเนี่ยในการปฏิรูป
อืม
ตลาดแรงงานของเขา
ครับ
นะครับประเทศอื่นนอกจากไม่ได้เป็นรูปอย่างจริงจังแล้วยังมีการให้ให้สวัสดิการนะครับใช้นโยบายประชานิยม
อ่า
เพื่อสร้างคะแนนนิยมต่อบรรดาแรงงานทั้งหลาย
อ่า
นะที่มีการให้ประโยชน์แก่แรงงานเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ว่าเยอรมันนี่ก็ทำตรงกันข้ามไปเลยนะเขาลดเงินเดือนด้วย
อ่า อืม
นะเพื่อเพื่อรัดเข็มขัดนะปรับตัวเองให้มีความเข้มแข็งนะแรกๆก็ก็เรียกว่ากลืนเลือดตัวเองพอสมควรนะแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งนะฮะเขาก็มีความเข้มแข็งนะเข้มแข็งก็คืออะไรครับเขาได้ประโยชน์จากเงินยูโรเนี่ย
ครับ อืม ยังไงครับ
เพราะอะไรครับเพราะหนึ่ง
อืม
นะครับประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะมาซื้อของเยอรมันเพิ่มมากขึ้น
อ่า
นะประเทศอื่นๆทำไมมาซื้อของเยอรมันเพิ่มมากขึ้นครับมีผลมาจากสหรัฐอเมริกาด้วย
อ่า
คือตอนที่ยูโรมันเกิดใหม่ๆเนี่ยเป็นช่วงที่อเมริกาเอง
อืม
เริ่มเกิดไอ้ dot-com crisis crisis วิกฤตการณ์
อ่า
dot-com ประมาณปี
อ่า
สองพันหนึ่ง เนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้จอร์จ ดับเบิลยู บุชขึ้นมาเป็นผู้นำใหม่ๆ
ครับ
ผมจำได้ว่าปีนั้นฟองสบู่ในอเมริกามันแตก
อ่า
นะทีนี้อเมริกาก็เลยลดดอกเบี้ยลงมาต่ำเตี้ยเรี่ยดิน
อืม
นะเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยลงมาเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
เป็นไงครับปั๊มเงินออกมา
อืม
มันก็คล้ายๆนโยบาย คิว อี แบบที่ใช้กันในช่วงที่ผ่านมานี่แหละ
ครับครับ
ก็คือนโยบายผ่อนคลายในเชิงปริมาณก็คือปั๊มเงินออกมาเยอะๆ
อ่า อ่า
พอปั๊มเงินออกมาเยอะปั๊มเงินเหล่านี้มัน absorb อยู่ในเศรษฐกิจอเมริกาไม่หมดเนี่ย
อืม
มันไหลไปยุโรป
อ่า
เพราะอะไรครับเพราะว่ายุโรปมันใหญ่โต
อ่า
มันพร้อมที่จะ absorb เงินเหล่านี้มันก็เลยมีเงินถูกเงินง่ายเนี่ยนะครับจากอเมริกามากมายข้ามฟากแอตแลนติกไปที่ยุโรป
อืม
เป็นไงครับพอข้ามฟากไปถึง เงินถูกเงินง่ายเหล่านี้มันกู้ง่ายดอกเบี้ยก็ต่ำเป็นไงครับประเทศในยุโรปใต้เนี่ยก็ เพลิดเพลินกันทั่วหน้าเพราะอยู่ดีมีคนเอาเงินมาให้กู้อีกไหมฮะ
นั่นน่ะสิก็แบบเราเราโดนมาแล้ว
ทั้งสถาบันการเงินทั้งรัฐบาลทั้งประชาชนกู้กันทั่วหน้าเพลิดเพลินวัฒนธรรมระหว่างยุโรปเหนือยุโรปใต้เนี่ยมันต่างกันมากนะฮะเท่าที่ผมเจอด้วยตัวเอง
ครับ อ่า อ่า
มีโอกาสได้ติดตามอยู่นะฮะยุโรปใต้เนี่ยก็จะเป็นพวกที่ร่าเริงสนุกสนาน สเปนอย่างนี้กรีกอย่างนี้นะฮะสำราญนะฮะสุขนิยม
สำราญ อ่า อ่า
มีชีวิตที่ค่อนข้างจะจะบริโภคเอ่อเอ่อเน้นบริโภคมากก็ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยแต่ว่าขณะเยอรมันไม่ใช่เยอรมันเขาเนี่ยเขาบอกเขาอยู่ได้ด้วยกันนะครับ
Work hard
ทำงานหนักและอดออม
อืม
นะครับสะสมเงินอะไรต่างๆขึ้นมานะครับปรับปรุงตัวเองตลอดเวลามีเทคโนโลยีมีการลงทุนเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี นะครับเขาทำรถยนต์ก็ต้องสุดยอดของโลกเขาทำเรื่อง
อืม อ่า
เรื่องไอ้สายการบิน
อ่า
นะครับก็บอกลูฟทานซ่าต้องยอดเยี่ยมของโลก
เออ
นะก็ทำเรื่องอื่นๆหลายๆเรื่องเนี่ยนะฮะทำเรื่องไอ้โลจิสติกก็ต้องยอดเยี่ยมของโลกนะเอ่อฉะนั้นสินค้าแบรนด์ดังๆของเยอรมนีเนี่ยนะครับที่มีคุณภาพดีเนี่ยนะครับจึงสามารถขายได้ดีอย่างมาก
เออ
ในยูโรโซน
อ่า
ที่มาจากการต้นเหตุก็คือมาจากเงินถูกเงินง่าย
ครับ
นะครับฉะนั้นประเทศเหล่านี้ก็เพลิดเพลิน
ก็เลยใช้จ่ายกันฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือยนะฮะก่อหนี้มากรัฐบาลก็ก่อหนี้นะครับเอ่อเอกชนก็ก่อหนี้ประชาชนก็ก่อหนี้รูดปื๊ดรูดปื๊ดนะคล่องตัวเหลือเกินเพราะอะไรครับเงินมันเยอะนะ
อ่าอ่า อ่า อ่า พวกบัตรเครดิต
นะครับใช่ครับพอเป็นงี้ปั๊บเป็นไงฮะ
ครับ
เออ เยอรมันก็บอกโอ้ดีเลย
เออ
เพราะสินค้าเยอรมันเนี่ย
เราได้อานิสงส์ขาย
ขายในยูโรโซนขายเฉพาะใน อี ยู นะฮะ
อ่า
ที่รวมทั้งยูโรโซนเนี่ยประมาณสักครึ่งหนึ่ง
อ่า อ่า
นะฮะและนอกจากนี้นะครับเยอรมันยังขยายการส่งออกอย่างมากมายเพราะอะไรครับ
อ่า ครับ
เพราะว่าเงินต่างๆที่มันออกมาในในด้วยนโยบายผ่อนคลายทางนโยบายการเงินของอเมริกา
ครับ
หลังจากเกิดไอ้
ไอ้ dot-com crisis อ่าอ่า
dot-com crisis เนี่ยเป็นไงครับ
คือปั๊มเงินออกมามากว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
และอเมริกาเป็นประเภทเดียวของโลกที่ปั๊มเงินเท่าไหร่ก็ได้
คุณบ้าเงินเท่าไหร่ก็ได้
unlimited ไม่มีกำหนด
ครับครับคราวนี้เงินเหล่านี้มันก็กระจายไปทั่วโลก
อ่าอ่า อ่า
นะครับและเผอิญจีนเข้า ดับเบิลยู ที โอ
อ่า
ในในในปลายปี สองพันหนึ่ง ที่เกิดไอ้ dot com crisis นี่แหละเกิดไอ้ปีในในวันวันในปีเดียวกันจำได้นะฮะเป็นไงครับพอจีนเข้า
ครับ ครับครับครับ
ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจจีนก็เฟื่องฟูเพราะรู้ว่าจีนต่อไปนี้ต้องเล่น
อ่า ครับ
เกมสากล
อ่า
ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของ ดับเบิลยู ที โอ ตามที่ตัวเอง commit เอาไว้
ครับ
การลงทุนการค้าของจีนเฟื่องฟู
อ่า
นะครับฉะนั้นเป็นไงฮะจีนต้องนำเข้ามากนำเข้าจากใครครับนำเข้าบรรดาเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆจากเยอรมนี
อ่า อ่า
นะครับไม่ใช่แค่จีนประเทศเดียวนะครับบราซิลก็ดีอินเดียก็ดีที่เราเรียกว่าประเทศบริกเนี่ยนะฮะ
อ่า
ก็นำเข้าจากเยอรมันมากมาย
ครับ
ฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับที่เยอรมนีเป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ
อืม
ในช่วงช่วงประมาณไอ้ทศวรรษที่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 สองพันเนี่ยนะ
สองพันอ่ะ อ่า
มาตลอดเลยก่อนที่จะมาถูกจีนแซงหน้าในสองปีที่ผ่านมา
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เขาก็ยังอันดับนำๆของโลกอยู่
เออ
นะฮะฉะนั้นเยอรมนีกลายเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในยูโรโซนและ
ครับ
สหภาพยุโรปด้วย
ครับ
และกลายเป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่สามของโลก
ครับ
นะเป็นรองเฉพาะอเมริกากับจีนเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็ทุกคนไปหันไปเล่นงานเยอรมันหมดเยอรมันบอกอุ้มอุ้มก็อุ้มได้แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องรัดเข็มขัด
เออ นั่นสิ เออ เออ
คุณจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งของภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชน
อ่า ครับ
นะครับตัวอย่างเช่นสเปนเนี่ย
อ่า
นะครับถามว่าสเปนทำไมเกิด อาการหนักเหลือเกินในขณะนี้
อ่า ครับ
สเปนเนี่ยรัฐบาลไม่ได้กู้มากนะฮะ
อ่า
เราไปดูหนี้สาธารณะของสเปนเนี่ย
อ่า
ยังค่อนข้างต่ำต่ำกว่าเยอรมนีด้วยซ้ำไปเมื่อเทียบกับ
อ๋อนี่สถานะยังต่ำอยู่ฮะอ๋ออืมอืม
จีดีพีนะฮะ ยังต่ำอยู่ฮะ ก็ ขนาดนี้อยู่ประมาณสักใกล้ๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พีถือว่าต่ำมากนะฮะใน standard ของญี่ปุ่นนะฮะ
เออก็ ถือว่ายังปลอดภัยนะในในในระดับ
ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเผื่อว่าเป็นมาตรฐานโลกก็ถือว่าถือว่าเกินเลยไปแล้ว
ก็ถือว่ายังโอเค ฮะฮะ
นะเพราะว่ามันไม่ควรจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ครับครับ
นะครับแต่ว่าปัญหาของสเปนก็คืออะไรครับ
เออคืออะไรครับ
ก็คือธนาคารพาณิชย์
เออ
กลายเป็นผู้ก่อหนี้เองเพราะอะไรครับเพราะเงินง่ายเงินถูกเนี่ยมันไหลจากอเมริกามามากมาย
โอ้ อ่าอ่า
ธนาคารมันก็เพลินเลยครับสามารถกู้เงินได้เยอะ
ปล่อย เอ็น พี แอล
นะครับแล้วก็มาปล่อยต่อปล่อยให้แก่ sector เลยครับ
อ่า
sector ปราบเซียนก็คืออสังหาริมทรัพย์
เออ
ครับฉะนั้นสเปนเองเนี่ยเป็นไงครับพอปล่อยกู้ให้แก่อสังหามากๆอสังหาเกิดเกิดขึ้นทั่วทั้งเมือง
อ่า
นะครับคนมีเงินสามารถมือยาวหน่อยกู้เงินได้ง่ายก็ไปซื้อมาเก็งกำไรซื้อมาปล่อยเช่านะครับแข่งกันปล่อยเช่า
อ่าอ่า
นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเมื่อคุณปล่อยเช่า หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นไงครับแข่งกันปล่อยเช่าปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มไม่คุ้ม
อ่า เออ
นะครับและพอฟองสบู่อสังหามันตกปั๊บเนี่ยนะฮะเป็นไงครับราคาตกฮวบลงมาทาง developer
อ่า
ผู้สร้างอสังโครงการอสังหาริมทรัพย์ก็มีปัญหาคนซื้อก็มีปัญหา
อ่า ครับ
คนปล่อยกู้ก็มีปัญหาเป็นไงครับตอนนี้ก็เลยต้องใช้เงินถึงหนึ่งแสนล้านยูโรนะฮะ
ครับ เออ อ่า
โดยการลงขันกันของประเทศในยุโรปเนี่ยนะครับเพื่อเพื่อเข้าไปอุ้ม
อ่า
สถาบันการเงินของสเปน
เรียกว่าปล่อยกู้เรียกว่าเป็น
นะครับ
เอ็น พี แอล หมด
เป็น เอ็น พี แอล นะมากมายมหาศาลนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยกว่าจะ
โอ้
fix เศรษฐกิจของสเปนได้โอ้โหผมว่าตอนนี้เพิ่งจะ
อืม
เป็นมวยสากลยกต้นๆเท่านั้นเอง
อืมครับผม
การฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เลยทำให้มันก็ลากให้สังหาลากให้สถาบันการเงินมีปัญหาตอนนี้ต้องลงขันกันช่วยและที่เวลาลงขันกันช่วยเนี่ย
ครับ อ่า
รัฐบาลสเปนก็ต้องเป็นผู้ค้ำประกันเป็นช่องทางให้เงินเข้ามาการก่อหนี้ก็เลยพุ่งพรวดเลยขนาดนี้
โอ้เห็นชัดเลย อ่า
นะครับฉะนั้นเดิมเนี่ยที่เออยังก่อหนี้น้อยกว่าเขาภายในสิ้นปีนี้ไม่ไม่ใช่แล้ว
อ่า แต่อาจารย์ครับ
หนี้สาธารณะขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ
ก่อน
จี ดีพี
<coughs> ก่อนจะปิดเบรกนี่อาจารย์ว่ากรีซรอดไหม
คือผมว่ากรีซเนี่ยปัญหากับประการแรกที่เขาต้องแก้ไขคือว่ามันแพงเกินไป และการที่ทำให้ประเทศคุณถูกลงคือค่าเงินมันจะต้องอ่อนลงแต่ว่าถ้าเผื่อตลาดใดคุณยังผูกอย่างค่าเงินยูโรอยู่นะฮะค่าเงินอ่อนลงยากครับ
อืม
นะ
อ่าเอาละครับปิดเบรกตรงนี้สักครู่ครับ เอส เอ็ม อี Tips กับคุณวิกรมกรมเดชเดี๋ยวสักพักกลับมาฟังบทวิเคราะห์บทสรุปดีๆกับท่านอาจารย์สมภพกันต่อครับสักครู่เดียวครับ ช่วง เอส เอ็ม อี Tips สนับสนุนโดยบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนผู้นำพลังงานทดแทน ธนาคาร เอส เอ็ม อี
ความจริงความมีเหตุผลคือสิ่งประเสริฐ แต่สิ่งประเสริฐที่สุดนะครับ ก็คือความถูกต้องครับ วันนี้อาจจะเล่นสำนวนสักนิดหนึ่งนะครับ เอ่อเพราะว่า โดยความเป็นจริงแล้ววันนี้ ถ้าเราจะมามองสิ่งที่ดี สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เราควรจะทำ ก็คือความจริงครับ ความจริง คืออย่างกับที่พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสไว้นะครับว่าสัจธรรม ความจริงที่ท่านพบก็คือชีวิต แล้วก็การเป็นตัวตนของท่านนะครับทำให้พระองค์รู้ว่า จะดำเนินชีวิตแบบไหน ที่จะทำให้ตัวเอง ตนเองและก็ผู้อื่นครับ ประสบความสำเร็จและมีความสุขนั่นเอง แต่สิ่งที่ประเสริฐไปกว่านั้นอีกนะครับก็คือความถูกต้อง เอ่อถ้าเกิดว่าเรา บอกว่าอันนี้เป็นความจริง อันนั้นเป็นสิ่งที่มีเหตุผล แล้วบวกไปด้วยนะฮะความถูกต้องเพราะความถูกต้องเนี่ยมันขึ้นอยู่กับยุคและสมัยเช่นกัน นะครับว่า ยุคนี้ความถูกต้องคืออะไร ยุคในยุคหน้าความถูกต้องคืออะไรพวกนั้นล้วนแต่มีความต่าง ฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะสร้างความสมบูรณ์ นะครับของชีวิตของเรา อนาคตของเรา สิ่งแวดล้อมของเราก็คืออย่างที่ว่าครับว่าความจริงความมีเหตุผลคือสิ่งประเสริฐแต่สิ่งที่ประเสริฐที่สุดและมากกว่านั้นก็คือความถูกต้องนั่นเองวันนี้ หลายๆอย่างนะครับที่ผมก็เชื่อว่า เราได้นำ อดีต ความคิด ปรัชญามาใช้แต่บางครั้งเนี่ยในแต่ละยุคแต่ละสมัยมีความต่างกันนะครับเรามีพื้นฐานจากตรงนั้น นำตรงนั้นมาเป็น พื้นฐานในการที่เราจะดำเนินชีวิตแต่ก็ต้อง ดูความถูกต้องเป็นเกณฑ์ ความถูกต้องนั้นนะครับ ทำให้เราปรับตัวได้เท่ากับยุคสมัยใดสมัยนั้นก็ได้ ฉะนั้นตรงนี้ครับเลยอยากจะเสนอให้ทุกท่านนะครับว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีความจริงนะฮะมีความสัตย์มีเหตุและผล แต่ต้องบวกด้วยความถูกต้องด้วยครับ
เอาละครับกลับไปพบกับท่านอาจารย์สมภพกันต่อครับอาจารย์ครับ ไอ้ crisis ที่ยูโรโซนเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีส่งผลกระทบในเอเชียไงและเอเชียตื่นตัวขนาดไหนตอนนี้
คือเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะทำให้ผมนึกถึงสมัยช่วงที่เราเกิดโรคต้มยำกุ้ง
อ่า
คือตอนนั้นเอเชียไปกันทั่วหน้า
อ่า
ของเราแล้วก็ติดเชื้ออินโดนีเซีย
อ่า
หลังจากนั้นก็ข้ามฝั่งไปที่เกาหลีใต้
เออ
นะครับ เกิดโรคต้มยำกุ้งนะครับกะหรี่ปั๊บอินโดนีเซียก็เป็นพิษกิมจิก็เป็นพิษ
เออ อ่า เออ
ข้ามไปถึงไอ้ปลาดิบของญี่ปุ่นด้วยนะฮะไปทั่วเลยนะแต่ว่า
อ่า
ภูมิภาคที่ได้ประโยชน์อย่างมากในช่วงนั้นก็คือยุโรป
ตอนนี้ฟื้นหมดละ เออ
เพราะเพราะเงินมันไหลออกจากเอเชียนี่นะฮะ
ครับ
ไปที่ยุโรปนะไปรัสเซียไปประเทศต่างๆที่เป็นสมาชิกของยูโรโซนขนาดนี้
อ่า อ่าอ่า
ได้รับอานิสงส์มาก
เออ
ครั้งนี้เนี่ย ถ้าเรียกเป็นภาษา วัยรุ่นหน่อยนะฮะ
เออ
ก็เรียกว่าทีฮูทีอิดที่ใครที่มัน
เออ เออ
ก็คือเงินที่มันเกิดปัญหามากมายในยูโรโซนนะฮะขนาดนี้
ครับ ครับ
แล้วมันไม่รู้จะทำไงเนี่ยแต่ว่าโลกนี้มันเงินมันยังเยอะเลยฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะมันปั้มเอาปั้มเอา
อ่า อ่าไหลเข้ามาเอเชีย อ่า
มันจะไหลกลับมาที่เอเชีย
อ่า
อย่างค่อนข้างแน่นอนเลยนะฮะ
อ่า
ฉะนั้นเผื่อเอเชียรู้จักเตรียมตัวเองให้ดีนะครับมีการบริหารจัดการเรื่องการเงินของตัวเองให้ดี
อ่า ครับ
ระบบตลาดเงินตลาดทุนของตัวเองให้ดีดูแลเศรษฐกิจมหภาคของตัวเองให้ดีไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินการคลังเนี่ยนะฮะนะครับก็เป็นช่วงในเอเชียจะได้ประโยชน์เป็นพิเศษและแหล่งที่จะได้รับประโยชน์พิเศษนะก็ไม่ไม่ใช่ที่ไหนหรอกครับก็คือในอาเซียน
อืม
ภายใต้การมุ่งสู่ความเป็น เอ อี ซี เพราะอะไรครับเพราะว่าอาเซียนเองยังเล็กมาก
อ่า อืม
เมื่อเทียบกับ ศักยภาพของทางเศรษฐกิจเพราะว่าอะไรครับอาเซียนเนี่ยมีประชากรถึง
ครับ
เก้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกรวมหกร้อยล้านคนนี่นะฮะแต่ว่ามี
อ่า อ่า
จี ดี พี เพียงแค่ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ของโลก
อืม
ดังนั้นมันพอแล้วมันเติบใหญ่ขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่ม
อ่า
จี เอ็ม เอส
อ่า
นะก็คือประเทศริมฝั่งโขงนี่นะฮะ
ไม่โขงอ่ะ อืมอืม
ก็คือ ซี แอล เอ็ม วี และก็ T
ครับ
นะฮะก็มี
China
สี่ประเทศของประเทศอินโดจีนแล้วก็พม่าแล้วก็รวมประเทศไทย
ครับ ครับ
นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ขณะนี้เราจะเห็นเลยว่าทำไมทำไมพม่าพอเปิดตัวมาเนี่ยตอนนี้กลายเป็น global issue แล้ว
เออ
นะฮะนะครับไม่ใช่แค่ Asian issue นะฮะไม่ใช่ประเด็นของเอเชียเท่านั้นนะฮะประเด็นของโลกไปแล้วนะฮะ
การการเมืองเริ่มดีขึ้น
การเมืองเริ่มดีขึ้นต่างๆขึ้นเพราะอะไรครับมันยังเล็กมากไงฮะ
เนี่ย
เล็กมากแล้วคุณมาถูกทางคุณเปิดเปิดเปิดระบบเศรษฐกิจตัวเองขึ้นมานะครับ
อ่า พอเล็กมากมันมีช่องจะโตเยอะ
รองรับการลงทุนมันก็จะโตได้มากเหมือนเศรษฐกิจเด็กๆกันฮะมันก็จะโตขึ้นมาใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
นะครับฉะนั้นเศรษฐกิจจากแดนคนแก่
อ่า
เช่นในยูโรโซนก็ดีก็เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจที่รวยแต่ว่าแก่
อ่า อ่า
นะแล้วก็เริ่มมีปัญหา
คือโตมานานอ่ะ
มันงุ่มง่ามแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
มันก็จะเริ่มหลั่งไหลไปหาประโยชน์จากแหล่งเศรษฐกิจที่มันยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะก็คือในเอเชียหรือว่ายิ่งในเอซี
ครับ ครับ อ่า
แม้แต่ในอเมริกาเองผมก็จะไหลมานะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการเตรียมเอเชียให้พร้อมการเตรียม
อ่า
เอ ซี ให้ดี ผมว่าช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่เราจะได้ประโยชน์จะแตกต่างกับกรณีของในช่วงหลังปี เก้าสิบเจ็ดเป็นมากช่วงนั้นเราเสียประโยชน์มากและยุโรปได้รับประโยชน์นะครับเห็นไหมว่าโลกนี้มันเป็นเรื่องกงกรรมวงเวียนจริงๆนะครับ
อ่า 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 เออเออที่ว่าที่ฮูที่ที่ใครที่มัน
ครับใช่ครับพอสมควร
อาทิแต่ความพร้อมสักนิดหนึ่งตอนนี้เขมรเขาเตรียมพร้อมพร้อมยังไง
โอ้เขมรนี่ผมว่าตอนนี้สุดๆเลยนะเขมรขณะนี้เนี่ยผมเองไปเป็นพี่เลี้ยงของรัฐบาลเข้ามานะพี่เลี้ยงคล้ายๆกึ่งๆที่ปรึกษาหน่อยนะฮะ
อ่า อ่ากัมพูชาเนี่ย อ่าอ่า อ่าอ่า
ในกระทรวงเช่นกระทรวงพัฒนาชนบทกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
เรียกว่าเป็น mentor ให้ละ
ก็เห็นได้ชัดเลยว่าขณะนี้เนี่ยฮะ
อ่า
ภาคเกษตรกับอุตสาหกรรมเราเราเนี่ยเหมือนสมัยจอมพลสฤษดิ์
โอ้
นะสี่ห้าสิบปีที่แล้วนะฮะหลังประมาณ ทศวรรษหนึ่งเก้าหกศูนย์นะฮะ
เรียกว่าโตมาได้ไวละ
คนเมืองนะฮะเมืองพนมเปญขนาดนี้นะฮะเหมือนกรุงเทพสมัยที่น้าชาติเป็นนายก
อ่า อย่างนั้นเลยเหรอ
เหมือนเลยเลยฮะเขาพัฒนา ช้ากว่าเราเนี่ยกี่สิบปี
เออ เออ
ฉะนั้นเขาก็มีโอกาสเติบใหญ่ขึ้นมานะครับก็
อืม
จี ดี พี ของกัมพูชาขนาดนี้แค่หนึ่งในสามสิบของประเทศไทย
อืม
นะเราใหญ่กว่ากัมพูชาในสามสิบเท่านะฮะ
อ่า
ใหญ่กว่าพม่าในสิบเท่า
ครับ
ใหญ่กว่ากว่าเวียดนามอีกสามเท่า
ครับ
นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับยุทธศาสตร์ mainland อาเซียนโดยมีเมืองไทยเป็น hub
อืม
อันนี้ต้องไปคิดคิดให้ดีฮะ
อืม
ก็คือยุทธศาสตร์อาเซียนแผ่นดินใหญ่ที่มีเมืองไทยเป็นศูนย์กลางของของของภูมิภาคนี้
อืม ครับ
เพราะว่ากลุ่มอาเซียนเนี่ยมันแยกออกเป็น island อาเซียนคืออาเซียนที่เป็นเกาะ
ครับ
และอาเซียนที่เป็นแผ่นดินใหญ่
ครับ
ฉะนั้นการพัฒนาระบบโลจิสติกส์การเชื่อมโยงกันอะไรต่างๆนะฮะการใช้ให้ให้ประเทศไทยเป็น gateway เข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้ซึ่งยังมีโอกาสเติบใหญ่ได้อีกผมว่าเป็นไม่รู้กี่สิบปีเพราะเขาเขาไม่เริ่มเปิดประเทศนะฮะ
ครับ ครับ
นะครับถ้าเผื่อเรา ในช่วงโอกาสอย่างเงี้ยโลกมีปัญหามีวิกฤตมีปัญหาต่างๆในท่ามกลางวิกฤตอีกด้านหนึ่งของเหรียญก็คือมันก็มีโอกาส
เราพยายามสร้างสร้างความขีดความสามารถให้แข็งแกร่ง
ครับ สามารถขึ้นมาให้ได้นะฮะ
อืม
ครับ
เอาละครับวันนี้ต้องกล่าวคุณท่านอาจารย์สมภพเป็นอย่างสูงครับ
ครับยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องของปัญหาของยูโรโซนที่แบ่งแยกออกชัดเจนและทำให้เห็นว่าทำไมเยอรมันถึงเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ยังมีความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจอยู่นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่วงหน้าไปพบกับพระอาจารย์ววชิระเมธีในช่วงของหมุนตามธรรมผมลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมภพแล้วครับสวัสดีครับ
การที่เราจะรู้ว่าเรารักษาศีลสมบูรณ์หรือไม่ ก็ให้ดูว่าในเบื้องต้น เจตนาเราบริสุทธิ์หรือไม่ และในท่ามกลาง เรามีการแอบละเมิดหรือไม่ และในที่สุดนั้น เรา สามารถที่จะรักษาเจตนารมณ์ในการรักษาศีลตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดสมบูรณ์แบบหรือไม่ การที่จะวัดว่าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ ก็ต้องดูว่าศีลที่เรารักษานั้นหนึ่งเมื่อถูกท้าทาย เรายังคงรักษาศีลได้หรือไม่สองเมื่อถูกวางเงื่อนไขเช่นมีวัตถุเงินทอง หรือผลประโยชน์มาล่อเรายังคงหยัดยืนรักษาศีลได้หรือไม่ และสามเมื่อไปพบเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่ท้าทายต่อการละเมิดศีลโดยตรงเรายังคงหยัดยืนที่จะรักษาศีลได้หรือไม่ ถ้าเราผ่านสถานการณ์อย่างน้อยสามสถานการณ์นี้ได้เนี่ยเรารักษาศีลยิ่งกว่าชีวิต เราไม่ยอมละเมิดศีลที่เราตั้งไว้ให้แก่ตัวเองนะ ถ้าผ่านสามสถานการณ์นี้ได้แสดงว่าศีลของเราเป็นศีลที่สมบูรณ์ และศีลที่สมบูรณ์นี้เองจะทำให้เรามีความร่มเย็นเป็นสุขเพราะศีลแปลว่าอะไรศีลแปลว่าปกติถ้าเรารักษาศีลเราจะมีชีวิตที่ปกติและชีวิตที่ปกตินี่แหละก็เป็นชีวิตที่มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข